สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเมนูขนมหวานทานกันดีกว่านะคะที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นฟักทองค่ะ เรามาเชื่อมฟักทองกันดีกว่านะคะ ค่ะเรามาหั่นฟักทองกันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ ค่ะก็ได้จัดเตรียมไว้ผิวเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกนะคะหรือว่าหากว่า ท่านไม่อยากที่จะ ทานผิวก็หั่นเอาออกได้นะคะ เรามาล้างน้ำเปล่าก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะน้ำปูนใสค่ะใส่เพื่อที่จะให้ เนื้อฟักทองไม่เละนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติหอมค่ะน้ำปูนใสเราก็ แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงหรือว่า1 คืนนะคะเราแช่ทิ้งไว้ล่วงหน้าได้เลย อันนี้ก็จะแช่ทิ้งไว้ ประมาณ1 คืนแล้วนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณนะคะสัก15 นาทีเรามาดูส่วนประกอบของ ฟักทองเชื่อมนะคะที่เราจะทำขั้นต่อไป มะพร้าวสุกนะคะเราก็ จะนำมาขูดก่อน น้ำตาลทรายนะคะจะใช้สีแดงหรือสีขาวก็ได้ แล้วก็จะมีเกลือป่นด้วยมะพร้าวเราก็ขูดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราแช่ฟักทองในน้ำปูนใสผ่านไปประมาณ20 นาทีแล้วนะคะเรามาเรียงใส่ ในหม้อนะคะฟักทองที่เราจะนำมาเชื่อมค่ะให้สังเกตดูที่ผิวนะคะ ผิวจะออกสีลักษณะแบบนี้นะคะเราจะใช้ฟักทองที่แก่นะคะ ถ้าหากเราใช้ฟักทองอ่อนมันก็จะไม่อร่อยค่ะมะพร้าวเราก็ขูดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราแช่ฟักทองในน้ำปูนใสผ่านไปประมาณ20 นาทีแล้วนะคะเรามาเรียงใส่ ฟักทองที่เราจะนำมาเชื่อมค่ะให้สังเกตดูที่ผิวนะคะ ผิวจะออกสีลักษณะแบบนี้นะคะเราจะใช้ฟักทองที่แก่นะคะ ถ้าหากเราใช้ฟักทองอ่อนมันก็จะไม่อร่อย ค่ะพี่จะใช้ฟักทองประมาณอยู่ที่1 กิโลนะคะ ตามด้วยน้ำตาลก็ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ใส่น้ำเปล่านะคะใส่ให้ท่วมเนื้อฟักทอง ตอนนี้เราก็เปิดแก๊สแล้วก็เคี่ยว น้ำเชื่อมกับฟักทองนะคะ ระหว่างรอฟักทองสุกนะคะเราก็มาคั้นกะทิเราจะใช้น้ำส่วนหัวของกะทินะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำกะทิมานะคะเป็น น้ำส่วนหัวกะทิ เราเติมเกลือป่นลงไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะให้เกิดความเข้มข้นค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ เดือดแล้วนะคะน้ำเชื่อม ฟักทองค่ะเราจะใช้มะนาวนะคะ เราบีบมะนาวใส่ไปประมาณสัก นิดหนึ่งนะคะ น้ำมะนาวจะช่วยในการป้องกันการตกผลึกนะคะของน้ำตาลทราย <coughs> เราใส่แค่นิดเดียวนะคะถ้าใส่เยอะมันจะเปรี้ยว ค่ะแล้วก็เคี่ยวต่อไปนะคะ ค่ะระหว่างรอเราก็สามารถที่จะทำงานอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าการ เคี่ยวน้ำตาลก็จะใช้เวลานาน พอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็ผ่าน มานานพอสมควรนะคะประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ค่ะ สีของฟักทองก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดแก๊ส นะคะ ค่ะนี่คือโฉมหน้าของฟักทองเชื่อมนะคะ ค่ะเราก็จะราดน้ำกะทิ ส่วนหัวกะทินะคะ ค่ะก็จะใช้มะพร้าวขูด1ลูกนะคะลูกโตๆสำหรับวันนี้ ดิฉันก็คงจะต้องขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ